วันนี้เรามาดูหน้าที่ของเลนส์และกระจกกันดีกว่านะครับ เริ่มตัวแรกนะครับเลนส์นะครับเลนส์เนี่ยครับมันจะทำจากวัสดุโปร่งใสเนาะหรือโปร่งแสงนะครับ ดังนั้นเวลาแสงมาเนี่ยนะครับ แสงก็จะสามารถเดินทางผ่านเลนส์ได้นะ หน้าที่ของเลนส์ครับก็คือทำการหักเหแสงนั่นเองนะครับ แตกต่างจากกระจกครับน้องๆ กระจกเนี่ยนะครับแสงไม่สามารถทะลุกระจกได้นะ เพราะว่าด้านหลังของกระจกเนี่ยครับจะมีการฉาบโลหะเอาไว้อยู่ แสงทะลุผ่านไม่ได้ กระจกก็จะทำหน้าที่ในการสะท้อนแสงครับ เวลาแสงมาแสงจะสะท้อนกลับออกมาด้านเดิมนะครับเนาะถ้าเป็นเลนส์ทำหน้าที่หักเห กระจกทำหน้าที่สะท้อนนะครับ ทีนี้ครับการหักเหการสะท้อนเนี่ยนะครับของเลนส์และกระจกเนาะแต่ละประเภทก็แตกต่างกันนะครับ มันสามารถเกิดได้สองแบบครับ หลักๆก็คือการรวมแสงและการกระจายแสงนั่นเองนะครับ มาจากเลนส์นูนเลนส์เว้ากระจกนูนกระจกเว้าเนาะถ้าเป็นการรวมแสงครับ ให้เราจำตัวแรกเลยครับ ง่ายสุดเลย คือเลนส์นูนนะครับ เลนส์นูนนะครับ เราเอามาทำแว่นขยาย ถูกปะแว่นขยายเนี่ยครับทำมาจากตัวเลนส์นูนเนาะซึ่งสามารถใช้ในการรวมแสงจากดวงอาทิตย์มาใช้ในการจุดไฟได้ ถูกไหมครับ แสงจากดวงอาทิตย์มาปุ๊บ อุ้ยผ่านเลนส์นูน ผ่านตัวแว่นขยาย มันจะเกิดเป็นจุดสว่างจุดหนึ่งนะครับ อันนั้นนะครับเขาเรียกว่ารวมแสงนะ เลนส์นูนรวมแสงเนาะ ทีนี้ให้เราท่องว่านะครับ เลนส์นูนกระจกเว้า เลนส์เว้ากระจกนูน เลนส์นูนกระจกเว้า เลนส์เว้ากระจกนูน โอเคไหมเลนส์นูนคู่กับกระจกเว้า เลนส์เว้าคู่กับกระจกนูนนะครับสองตัวเนี้ยนะแต่ละคู่เนี่ยทำหน้าที่เหมือนกัน เลนส์นูนกระจกเว้านี่ครับเลนส์นูนรวมแสงกระจกเว้าก็รวมแสงครับ เลนส์เว้ากับกระจกนูนก็กระจายแสงนั่นเองนะเลนส์นูนกระจกเว้าเลนส์เว้ากระจกนูนโอเคไหมเลนส์นูนกระจกเว้าเลนส์เว้ากระจกนูนเลนส์นูนกระจกเว้ารวมแสง เลนส์เว้ากระจกนูนกระจายแสงนั่นเองนะครับ